เคสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง belleiki นะครับผมโอ้โหหน้าจอไม่ได้เช็ดโทษทีครับ <laughs> มาวันนี้เดี๋ยวขออัปเดตกันสักนิดสักหน่อยละกันนะครับผมอยู่คนเดียวนะอาจจะไม่ได้แบบว่าสตาร์ทรถให้ฟังหรืออะไรให้ฟังนะครับก็วันนี้จะมาอัปเดตนะครับผมจะอัปเดตบ่อยหน่อยนะครับเพราะว่าบางทีเนี่ย บางอย่างสิ่งที่ผมอัปเดตไปเนี่ยผมจำไม่ค่อยได้ผมก็จะมาอธิบายในคลิปนี่แหละเพื่อที่ให้ผมจำได้ว่าผมทำอะไรไปบ้างแล้วนะครับคนดูก็จะได้ดูไปพร้อมผมนะครับส่วนมากผมจะไม่ค่อยจดนะครับผมจะเป็นการถ่ายคลิปนี่แหละผมก็ถือโอกาสเลยแล้วกันว่าถ่ายคลิปไปด้วยอธิบายไปด้วยแล้วก็เราก็ได้จำไปด้วยนะครับเพราะสิ่งที่ผมบอกไปเนี่ยคือเป็นสิ่งที่ผมจะต้องจดจริงๆนะครับแต่บางทีมันการจำในสมองเนี่ยมันไม่พอนะครับเราต้องไปคิดเรื่องนู้นเรื่องนี้หลายๆอย่างมันก็อาจจะจำไม่หมดก็เดี๋ยวผมจะอธิอธิบายแล้วก็บอกไปทั้งหมดว่าผมทำอะไรไปบ้างแล้วนะครับก็จะได้อธิบายไปในคลิปนี้นะครับผมอ่ะเริ่มกันเลยนะครับตอนนี้นะครับเราก็ได้ทำการนะครับเอาเครื่องนะครับจากหลังจากคลิปที่แล้วเนาะเราได้ทำการประกอบ เครื่องตัวนี้ขึ้นมาแล้วหลังจากที่เราเอาแข้ง ไปซ่อมนะครับตีบ่าลูกปืนใหม่นะครับก็อาจจะอธิบายไม่มากนะครับก็ มาเริ่มกันตัวใหม่เลยนะครับก็อย่างใหม่เลยโอ้พูดผิดพูดถูกขออภัยนะครับเหนื่อยจริงๆนะครับกว่าจะได้ถ่ายคลิปแต่ละคลิปมันกว่าจะได้ถ่ายเนี่ยมันเหนื่อยจริงๆนะครับอ่ะต่อเลยนะครับ ก็หลังจากที่ผมประกอบเครื่องเสร็จปุ๊บนะครับมันมีอาการนะครับก็คือเวลาเราเร่งเนี่ยเหมือนลูกสูบชนกับอ่าเหมือนอ่าวาล์วชนลูกสูบนะครับผมก็เลยทำการแกะนะครับต้องบอกไว้เลยนะครับกว่าจะได้ขึ้นมาอยู่แบบเนี้ย ผมแกะและประกอบเนี่ยไม่ต่ำกว่าสามรอบนะครับแกะประกอบไม่ต่ำกว่าสามรอบทั้งฝั่งคลัตช์และฝั่งจานไฟแล้วก็ฝั่งหัวตอนแรกนะมันมีเสียงนะครับมีเสียงอยู่ชุดหัวนี่แหละนะครับแต่เราไม่มั่นใจว่ามันเป็นเสียงชุดหัวหรือเปล่าเพราะ ทั้งเสียงท่อเนาะทั้งเสียงเครื่องอะไรอย่างเงี้ยคือมันปนเปกันหมดเลยนะครับผมก็เลยระแวงนะครับพอระแวงปุ๊บผมแกะฝั่งจานไฟก่อนเลยนะครับแกะฝั่งนี้ นะครับพอแกะฝั่งนี้ปุ๊บ ไม่มีไม่มีอะไรแบบผิดปกติเลยนะครับไม่มีอะไรแบบ ขัดข้องหรืออะไรใดๆทั้งสิ้นนะครับเอามือหมุนก็ลื่นปื๊ดลื่นปื๊ดผมก็เลยว่า มันไม่ใช่ฝั่งนี้เว้ยผมก็เลยกลับมาแกะฝั่งนี้นะครับโอ้โหก็ทุกคนก็น่าจะรู้เนาะแกะฝั่งนี้ก็ต้องถอดเออถอดไอตัวตั้งคลัตช์ถอดฝั่งคลัตช์ถอดท่อออกก่อนแล้วก็ถึงโอ้โหมันหลายเรื่องหลายราวพอผมถอดฝั่งนี้ปุ๊บผมก็ลองหมุนดูนะครับลองหมุนลองเข้าเกียร์ลองหมุนดูมีเสียงอะไรแบบแปลกๆไหมหรือมันฝืนหรือมันหนืดอะไรแปลกๆไหมก็ไม่มีนะครับผลสุดท้ายแล้วผมก็เลยต้องประกอบฝั่งคลัตช์เข้าไปเสร็จปุ๊บผมก็ต้องประกอบฝั่งชุดหัวอีกก็เลย แกะออกมานะครับชุดหัวแล้วทีนี้เราก็เลยเห็นว่าวาล์วนะมันชนพอวาล์วชนเสร็จปุ๊บผมก็เลยเอาลูกสูบเนี่ย ไปหลบวาล์วที่ร้านช่างโตยนะครับก็ต้องขอขอบคุณช่างโตยมากๆนะครับที่หลบวาล์วให้นะครับแล้วก็ ไม่คิดผมด้วยนะครับแม้แต่บาทเดียวขอบคุณจริงๆนะครับขอบคุณช่างโตยผ่านคลิปนี้ด้วยนะครับขอบคุณมากครับ <laughs> นะครับก็พอไปให้ช่างตัว หลบวาล์วเสร็จปุ๊บมาประกอบตอนนี้เงียบละนะครับชุดนี้เงียบละแต่ก็จะมาดังชุดตรงกลางนี้นะครับผมไม่มั่นใจว่าตอนนี้มัน เป็นเสียงอะเพราะอะไรแต่ว่าถามว่าดังจนน่าเกลียดไหมแล้วตอนเบิ้ลมีเสียงไหมตอนเบิ้ลไม่มีเสียงแต่ตอน slow มีเสียงนะครับหรือว่าตอนเบิ้ลอะเสียงท่อมันอาจจะกลบไปผมก็เลยไม่รู้หรือเปล่าอันนี้ผมไม่มั่นใจแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ไม่มั่นใจเลยนะครับแล้วก็วันนี้ได้ทำการ เจาะฝั่งคลัตช์นะครับนี่ประมาณนี้นะครับเจาะฝั่งคลัตช์นะครับนี่เจาะแบบนี้นะครับเจาะเองนะครับเนี่ยปกติจะดูอุบาทกว่านี้เยอะนะครับแต่วันนี้ก็ตั้งใจนิดนึงเพราะว่าเราไหนๆเราก็ตั้งใจทำทุกอย่างแล้วผมก็อยากตั้งใจทำให้มันดีๆนะครับก็การเจาะก็จะประมาณนี้แต่ว่าคลัตช์ก็จะแข็งไปนิดนึงนะครับคลัตช์แข็งนิดนึงแต่ว่าก็ขี่ได้นะครับขี่ได้ปกติเลยนะครับขี่ได้ปกติเลยนะครับนี่บีบได้นะครับบีบสองนิ้วก็ยังอยู่นะครับนี่บีบสองนิ้วก็ยังได้แต่ติดแข็งไปนิดนึงนะเดี๋ยวผมอาจจะต้องคลายคลายอีกนิดนึงนะครับประมาณนั้นเพราะคลัตช์ก็แข็งถือว่าแข็งใช้ได้นะครับประมาณนี้แต่ก็ขี่ได้นะครับแต่แค่ว่าอาจจะต้องใช้แรงแขนเยอะหน่อยนะครับถ้าอย่างน้องเคนขี่ก็อาจจะลำบากหน่อยเพราะว่า โอ้มันก็ใช้แรงเยอะนะครับเพราะว่าตัวผมใหญ่ยังต้องใช้แรงเยอะเลยแล้วถ้าเราขี่ขี่ตลอดทริปอย่างเงี้ยนะครับมันก็จะลำบากนิดนึงนะครับผมก็เลยเจาะประมาณนี้นะครับเดี๋ยวต้องตั้งคลัตช์อีกทีนึงส่วนสิ่งที่อัปเดตมาล่าสุดก็คือการจูนเนาะผมจูนคร่าวๆไปก่อนละนะครับเหลือไปเก็บบน dyno ของช่างโตอีกทีนึงแต่ว่าผมไม่มั่นใจว่า dyno ช่างโตตอนนี้ตัวสตาร์ทอ่ะมันดีหรือเปล่าถ้ามันไม่ดีนะเราต้องหมุนสตาร์ทมือเสร็จปุ๊บ แล้วก็เราก็ต้องอรีบมัดรถแล้วก็ไปปั่นเลยนะครับก็ถือว่าลำบากนะครับแล้วก็นั่นแหละผมก็ได้ทำการจูนนะครับตารางของ เอ พี ไอ เนี่ยใหม่หมดนะครับเพราะว่ามันเป็นไฟล์ใหม่นะเป็นไฟล์ใหม่เราโยนไฟล์แบบ standard เข้าไปนะครับแล้วก็ทีนี้เราก็มาปรับจูนกันเอาเองนะครับต้องบอกไว้เลยว่า เป็นคันที่ผมจูน ยากนิดๆยากนิดๆนะครับยากนิดๆแต่ไม่ได้ยากมากนะครับก็คือ อ่าหัวฉีดมันใหญ่ตอนนี้เราใช้หัวฉีดอยู่ สี่ร้อยสี่สิบห้า ซีซี นะครับบวกกับปั๊มติ๊กแรงดันบาร์ปั๊มติ๊กเนี่ยอยู่ประมาณ สามจุดสาม บาร์นะครับแล้วก็ flow rate ปั๊มติ๊กเนี่ย อัตราการไหลมันอยู่ หนึ่งร้อยยี่สิบ นะครับแล้วก็สายเนี่ยก็จะจะใหญ่มากๆเลยประมาณนี้นะครับแล้วก็เราใส่ ดีเลย์คอมปั๊มติ๊กไปด้วยแล้วก็อัปเดตมาใหม่ล่าสุดนะครับเดี๋ยวผมเอาอันนี้ก่อน อัปเดตมาใหม่ล่าสุดก็คือผมได้ทำการ ให้เพื่อนที่ขนอมนะครับแพ็คแบตมาให้นะครับนี่แพ็คแบตลิเธียมนะครับตัวนี้ก็อยู่ สิบห้า แอมป์นะครับ นี่ สิบห้า แอมป์ ก็จะประมาณนี้นะครับเราก็จะต่อเข้าไปเลยนะครับ สิบห้า แอมป์ สิบสอง โวลต์นะครับชาร์จเต็มก็อยู่ประมาณ สิบสี่ สิบสี่จุดเจ็ด สิบสี่จุดห้า อยู่ประมาณนี้แต่อันนี้ไม่ได้ชาร์จมานะครับก็จะอยู่ประมาณ สิบสาม ต้นๆนะครับ สิบสาม ต้นๆแต่ตอนนี้ระแวงอยู่อย่างเดียวคือแผ่นชาร์จ ผมระแวงอยู่อย่างเดียวว่าแผ่นชาร์จจะเสียหรือเปล่า นะครับตอนนี้ระแวงอยู่อย่างเดียวเพราะว่า หลังจากที่เราเอาแบตลูกนู้นนะครับแบต แบตทั่วไปนะครับเอามาใส่ พอทีเนี้ยเราได้ลองสตาร์ทเครื่องลองขี่อะไรอย่างเงี้ยคือเหมือนแบตจะลดลงนะครับแบตไม่ชาร์จเพราะฉะนั้นก็ สันนิษฐานไว้ว่า แผ่นชาร์จอาจจะเสียนะครับตอนนี้ผมสันนิษฐานไปอย่างนั้นนะครับแล้วก็เดี๋ยวมารอดูพรุ่งนี้อีกพรุ่งนี้เดี๋ยวผมจะลอง test แล้วนะครับวันนี้ผมลองไปขี่ดูแล้วนะครับลองไปขี่ดูแล้วประมาณสักสิบโลได้นะครับ เออสิบโลได้ก็ไม่มีอาการ เกี่ยวเฉียวชนหรือแก๊กนะครับรถก็ขี่ปกติแค่ว่าตอนครึ่งคันเร่ง แบบไม่ถึงครึ่งคันเร่งอ่ะประมาณเกือบครึ่งคันเร่งนะครับเกือบครึ่งนะมันมีอาการสะดุดหลังจากนั้นมันก็ใสปกติแต่นั่นแหละก็เดี๋ยวรอไปปั่นบน dyno ดีกว่านะครับเก็บบน dyno ดีกว่ามันปลอดภัยกว่าอย่างผมไปเก็บบนถนนเลยอย่างเงี้ยมันอันตรายนะครับถึงแม้เราจะมี เอ เอฟ ก็ก็เหอะนะครับเราเอา เอ เอฟ มาเพื่อที่จะสร้างตาราง เพื่อที่เดินเบาแล้วพอขี่ได้ไว้แค่นั้นพอนะครับเพราะไอเนี้ยที่ผมจูนไปเนี่ยผมใช้ เอ เอฟ นะครับเป็นตัวจูนนะครับส่วนจูนแบบ หลังถนนหรืออะไรอย่างเงี้ยคือผมต้องมีกระบะก่อนนะครับคือตอนนี้ยังทำไม่ได้นะคือต้องมีกระบะก่อนนะครับเพราะแบตเราทำมารองรับอยู่แล้วนะครับผมก็จะติด เอ เอฟ ไว้อยู่แล้วนะครับแต่ว่า ต้องมีกระบะก่อนเผื่อเกิดเหตุ resident นะครับมันอาจจะอันตรายหรือว่าอาจจะ ไม่มีรถทุกกลับนะครับอาจจะเครื่องโบ๊ะกลางกลางที่เราแบบตอนจูนเลยอะไรเงี้ยก็เป็นไปได้นะครับประมาณนี้นะครับนี่คือผมก็ยังไม่ได้ใส่พักเท้าเลยนะครับแล้วก็อัปเดตใหม่ก็คือผมได้ทำการเปลี่ยน ฝาครอบจานไฟ มัดไฟ นะครับแล้วก็ พันเซอร์นะครับแล้วก็มีแม่เหล็กนะครับเป็นของ เอส สี่ ทั้งหมดนะครับเป็นของปาวานนะครับนี่ก็เปลี่ยนไปเรียบร้อยนะครับอันนี้เป็นของเดิมนะครับของเดิมเราแปลงเป็น เอส สี่ เราก็ทำการเจาะร่องริมใหม่นะครับ เจาะร่องริมใหม่แล้วก็เราใช้เป็นฝาของ อ่าหนึ่งร้อยยี่สิบห้าได้เลยนะครับประมาณนี้ขดลวดจะมีอยู่แปดนะครับแปดคู่นะหนึ่งเอ้ยสอง สี่ หก แปดใช่แปดนะครับแต่ถ้าเป็นของปาวานที่ผมใส่เข้าไปเนี่ยนะครับมันมีอยู่สิบสองนะครับมันก็จะเสถียรกว่ามันคือ เอส สี่ ตรงรุ่นน่ะนะครับเพราะตอนนี้เพราะก่อนหน้านี้ผมใช้เป็นของหนึ่งร้อยยี่สิบห้าบังลมเนี่ยมันยังเป็น เอส สาม นะครับมันก็จะไม่ค่อยเสถียรเท่าไหร่พอผมใส่เป็น เอส สี่ มันก็จะเสถียรมากขึ้นการจูนการอะไรหรืออะไรแบบเนี้ยหรือการปั่นไฟหรือการแบบส่งไฟไปยังแบตหรืออะไรพวกนี้มันก็จะเป๊ะขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นก็ถือว่าเป็นอะไรที่ดีมากๆนะครับประมาณนี้นะครับแล้วก็ อย่างอื่นก็ไม่ได้มีอะไรแล้วครับก็อัปเดตประมาณนี้แล้วก็ส่วนสเตอร์ ส่วนสเตอร์ นะครับส่วนสเตอร์เอ่อ ตอนนี้สเตอร์เนี้ยวิ่งไม่ได้นะครับสเตอร์ผมใส่อยู่สิบห้า สิบห้า ยี่สิบเก้านะครับวิ่งไม่ได้นะครับสเตอร์ใหญ่ไปนะครับเดี๋ยวผมจะต้องใส่หน้าสิบหกนะครับเพื่อที่จะวิ่งดันโลนะครับเพราะว่าเดี๋ยวเราอาจจะต้องดันคันนี้ไปสนามนะครับจะต้องใส่สเตอร์ใหญ่นิดนึงนะครับเพราะว่าอันนี้มันรู้สึกแบบ ตึงไปนะครับรถตึงไปแล้วขี่เหนื่อยนะครับผมก็เลยว่าเดี๋ยวจะใส่สักสิบหก สิบหกนะครับแล้วก็ขี่แบบล่องๆเอานะครับขี่ล่องๆถ้ารอบอยู่ประมาณสัก ห้าพัน หรือ หกพัน เนี่ยผมว่าก็น่าจะต้องมีหนึ่งร้อยยี่สิบ จี พี เอส หนึ่งร้อยสามสิบ จี พี เอส แล้วนะครับเพราะว่า มันตึงมากๆนะครับตึงมากๆเลยนะครับประมาณนี้แล้วก็ล้อหลังเนี่ยผมก็เซตใหม่นะครับเซตใหม่เรียบร้อยแล้วนะครับความลื่นก็จะประมาณนี้นะครับ นะครับยางไม่ค่อยกลมเท่าไหร่นะแต่ความลื่นล้อประมาณนี้อันนี้คือขันแน่นแล้วนะครับเมื่อก่อนเนี่ย มันไม่ได้ลื่นแบบนี้นะครับมันไม่ได้ลื่นแบบนี้นะครับเวลาเราขันแน่นปุ๊บเวลาเราหมุนเนี่ยสักพักมันก็จะหยุดเลยเราแกว่งแบบนี้มันก็จะหยุดเลยแต่ตอนนี้ก็ล้อลื่นแล้วนะครับทำเรียบร้อยแล้วแก้เรียบร้อยแล้วนะครับก็นั่นแหละประมาณนี้นะครับเบรกได้นะครับเบรกได้ปกติเลยล้อลื่นๆแบบนี้เบรกได้ปกตินะครับ นี่นะครับนี่เบรกได้ปกติเลย นะครับประมาณนี้นะเออก็ถือว่าล้อลื่นกว่าเดิมนะครับจากที่เมื่อก่อนถ้าใครจำได้ก็น่าจะรู้นะครับว่าล้อผมไม่ลื่นดูดิยังหมุนอยู่เลย ก็อัปเดตประมาณนี้นะครับให้ทุกคนได้รู้นะครับได้ดูแล้วก็ขอบคุณมากๆนะครับฝากติดตาม story นี้ไว้ด้วยนะครับแต่รถถือว่าตึงมากนะครับตึงแรงไม่แรงผม ยังไม่รู้นะครับแล้วก็ยังไม่ได้โฟกัสเรื่องความแรงหรือไม่แรงแต่เอาตอนนี้คือขอให้มันขี่ได้แบบยาวๆไม่พังก่อนเพราะว่า ผมไม่มีชุดสำรองไว้แต่ถ้าอย่างเป็นพวกห้าสามเนี้ยเรามีชุดสำรองไว้ผมหลับเอาตีนเขี่ยก็ได้นะครับแต่อันเนี้ยมันเป็นตัวเลขใหม่ที่เราจะต้องหาใหม่ทั้งหมดนะครับเรื่องอัตราส่วนการอัดหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยมุมแคมมุมเคิมเนี่ยผมวัดไว้หมดแล้วแต่ว่าเดี๋ยวเราต้องไป test ก่อนว่ามันคายทันไหมในเบ้าฝาในรู port อะไรแบบนี้นะครับก็ต้องไป test อีกทีนึงในระยะที่ พอมีระยะหน่อยอ่ะอาจจะต้องขี่ประมาณสัก ยี่สิบโลสามสิบโลล่องๆแบบเร็วๆหน่อยอะไรอย่างเงี้ย จำลองสถานการณ์เหมือนเราจะขี่จริงไป ดันไปสนามเงี้ยเออเราต้องลองแบบนั้นเลยนะครับมันถึงจะตอบโจทย์เราได้ว่ามันไหวหรือไม่ไหวนะครับก็ประมาณนี้นะก็ตั้งโจทย์ไว้แล้วนะครับตั้งโจทย์ไว้แล้วต้องขี่ขี่ทริปได้ขี่ยาวๆได้ล่องได้ล่องแล้วต้องมีความเร็วความร้อนต้องไม่มากเกินไปนะครับผมตั้งโจทย์ไว้ประมาณนี้แต่เรื่องของความแรงเนี่ยไม่ได้โฟกัสเลยนะครับว่าจะต้องแรงเท่านู้นแรงเท่านี้เพราะว่า แค่น้ำหนักผมที่จะมาขี่เนี่ยมันก็ มันก็ มันก็ไม่อยากโฟกัสแล้วนะครับเพราะผมหนักเก้าสิบผมไม่ไม่โฟกัสเรื่องความแรงดีกว่าแต่ มีเป้าหมายไว้นะครับมีเป้าหมายไว้เฉยๆนะครับ จะตั้งไว้อยู่ประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบ จี แล้วกันนะครับแต่ไม่รู้ถึงหรือไม่ถึงเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีนะครับแต่ขอให้มันขี่ได้แบบรอดปลอดภัยก่อนนะครับพอเราไม่มีกระบะถ้ามีกระบะผมก็อยากจะไล่แบบเออให้มันมีความเร็วเยอะๆในน้ำหนักผมอะไรประมาณนี้นะครับก็จะประมาณนี้นะครับก็ฝากติดตามไว้ด้วยแล้วกันนะครับผมสำหรับวันนี้ขอบคุณมากสวัสดีครับ